สวัสดีครับผมอาจารย์ Nut Chordtabs นะครับวันนี้ก็ จะมาสอนนะครับท่อนนะครับที่พี่ Pop The Sun เขาเล่นในคอนเสิร์ต นะครับเป็นเมโลดี้ช้าๆเพราะๆที่ใช้ Arpeggio นะครับในการเล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมได้เลยละกันครับ ครับก็ ที่พี่ป๊อปเขาเล่นนะครับในคอนเสิร์ตก็จะอยู่ในคีย์ E minor นะครับแล้วก็จะมีโน้ตนะครับนอกคีย์ก็คือตัว Harmonic Minor นะครับตัว D sharp เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เขาจะเล่นใน ลักษณะของ Arpeggio นะครับตามรูปฟอร์มคอร์ดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลองเริ่มดูเลยเริ่มต้นนะครับก็เล่นเป็น Arpeggio E minor ครับเป็นรูปฟอร์มคอร์ด E minor ตรงนี้ นะครับก็รูปตามนี้เลยแต่ว่ามีการเกี่ยวสายสองด้วยมีการ pull off นะครับ นะครับเล่นตามคอร์ดเลยสายส่วนสายสอง นะครับเราจะดีดตรงที่เฟสเจ็ดก่อนนะครับที่นิ้วชี้ทาบ นั้นจากนั้นก็ใช้นิ้วกลางเกี่ยวออกครับ มีการอุดสายด้วย ต่อจากนั้นก็จะเป็นมาเป็นคอร์ด A ครับ A minor นะครับ อันนี้แหละเหมือนกันนะครับเหมือนกันตรงนี้เลยแต่ว่าผมจะเล่นลักษณะกลิ้งนิ้วนาง นะครับ จบที่โน้ต A นะครับ นะครับต่อไปอันที่สามจะเป็น คอร์ด D major ครับ D major ตรงนี้นะครับผมใช้นิ้วนิ้วนางทาบนะครับ แล้วก็มีสายสอง นะครับแล้วก็มาที่คอร์ด G ครับ นะครับลักษณะนี้ครับ ตื้อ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  อ่ะสี่คอร์ดแล้วนะครับ Arpeggio สี่อันอ่าเดี๋ยวลองเล่นตั้งแต่แรกให้ดูใหม่นะครับช้าๆ นะครับเป็นเมโลดี้เพราะๆนะครับต่อมานะครับก็จะมาเป็นนะครับ C นะครับมาอยู่ตำแหน่งของ C นะครับตรงนี้เล่นนะครับสายสี่กับสายสามครับเป็นลักษณะของ power chord C นะครับจริงๆก็เป็นคอร์ด C นะครับ นะครับ ดีดที่นิ้วนางแล้วใช้หลักการ pull off ครับ นะครับจากนั้นก็จะเป็น Arpeggio นะครับ diminished ของ A diminished นะครับ นะครับ diminished A A diminished นะครับ แล้วก็ B นะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้จะมีการเล่นสายเปิดนะครับสายสองมาด้วย อันนี้ก็ power chord B นะครับ นะครับช้าๆ นะครับ อ่าต่อจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า คล้ายๆเดิมครับ Arpeggio นะครับเป็นลูกฟอร์มคอร์ด นะครับ power chord แต่มีเมโลดี้สายสอง สายสองอันนี้สไลด์จากสาย fret ห้าไป fret เจ็ดครับ มาตำแหน่ง D สายสองสไลด์ไปช่องหนึ่งนะครับหนึ่ง fret ครับ E นะครับ อันนี้เป็น pentatonic นะครับ E minor นะครับรอบสองก็เล่นเหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนเมโลดี้ตรง pentatonic ครับจะเป็นตัวนี้ฮะสไลด์มาปุ๊บ นะครับแล้วก็ดีดนะครับ fret ที่สิบ hammer on pull off นะครับแล้วรอบที่สามเนี่ยเราจะเล่นเข้ามาข้างในเลยครับ เหมือนเดิม อ่าเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ F sharp อันนี้เป็น G นะครับ เมโลดี้สายสองนะครับมันจะเป็น คือมันไล่ไปทีละโน้ตนะครับ อ่าตรง B ตรงนี้นะครับ ตรง B ตรงนี้เราจะเล่น B กับ G ตรงนี้นะครับโน้ต B กับโน้ต G นะครับแล้วก็ C นะครับต่อด้วยนะครับ arpeggio เพราะๆ ของที่เราเล่น ลงไปสายหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดีดนะครับเฟสสิบห้าใช้การ hammer pull off แล้วก็ ส่วนมากเป็น arpeggio หมดเลยนะครับอันนี้ก็ D major arpeggio แล้วก็ นะครับดูใหม่นะครับ อ่าต่อนะครับสายหนึ่ง นะครับ ต่อด้วย นะครับสังเกตว่ามันเป็น arpeggio เยอะมากนะครับที่อยู่ในคีย์ E minor นี่แหละนะครับอ่าดูใหม่นะครับช้าๆ ลูกสุดท้ายก็เป็น arpeggio ครับมี E minor นะครับ D major อ่า C major B major นะครับเป็นตัว harmonic นะครับแล้วก็เป็น arpeggio A diminished นะครับกับ B major นะครับดูนะครับเขาจะเล่นอย่างนี้ฮะ นะครับ D สลับหมด แล้วก็มา D major C major B major ตรงนี้จะเป็น A diminished กับ B major นะครับก็จะเล่น ตรงนี้จะยากหน่อยนะครับตรงตรงช่วงนี้ กิ้งนิ้วนะครับ ขึ้นมาสายสาม ตรงนี้นะครับตอนผมฝึกเนี่ยผมฝึกจากช้าๆเลยฮะ นะครับยังไงก็ลองฝึกกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเมโลดี้ที่เพราะนะครับเพราะมากก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ ที่ช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ